เปิดฝากระป๋องเหมือนพกไร่ชาเขียวญี่ปุ่นมาไว้ในมือ Ceremonial grade matcha ใครรักชาเขียวมัทฉะต้องห้ามพลาด Direct from Japan Wakoen Matcha Honoka สามสิบ กรัม มัทฉะเกรดพรีเมียมจากคาโกชิมะญี่ปุ่น บดละเอียดจากใบชาชั้นดี กลิ่นหอมฟุ้งตั้งแต่เปิดกระป๋องแรก รสชาติที่คุณจะหลงรัก กลมกล่อมอูมามิชัด หวานนุ่มตามธรรมชาติ ไม่ฝาดไม่ขม กลิ่นหอมละมุนติดปลายจมูก สีเขียวสดธรรมชาติบ่งบอกถึงคุณภาพแท้ ชงได้ทั้งอุสุฉะในพิธีชงชาแบบดั้งเดิม หรือทำมัทฉะลาเต้ที่หอมละมุนที่บ้าน จะโรยบนไอศครีม ขนมปัง เค้ก หรือขนมญี่ปุ่น ก็อร่อยเลิศระดับร้านดัง พิเศษ ส่งตรงจากไร่มัทฉะญี่ปุ่นถึงมือคุณ สดใหม่ทุกกระป๋อง มีจำนวนจำกัด ใครรักมัทฉะของแท้ต้องรีบ กดสั่งตอนนี้ แล้วเตรียมเปิดประสบการณ์มัทฉะแท้จากญี่ปุ่นในบ้านคุณเลย